ห้ามโอนมัดจำใดๆก่อนนะครับ แนะนำให้ดูรถที่หน้างานพูดคุยตกลงกันก่อนตัดสินใจ ปลอดภัยที่สุดครับ
วันนี้มีรถ chevrolet Captiva ดีเซลเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล ตัวรถสีดำครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม นี่ครับ เบาะสามแถวครบครับ รถยนต์เจ็ดที่นั่งนะ ใครสนใจเอาไปใช้งานได้เลยครับ คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ยางดอกเต็มๆเลยล้อแม็กใหญ่ๆ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมครับผม ตัดเครื่องให้ฟังนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซล ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับ เล่มเอกสารพร้อมนะครับ โอเค